เอากระกัด
สวัสดีครับวันนี้พ่อควรดุกดิกก็ได้มาซื้อ เดินทางมาซื้อเหล็กครับผมเพื่อที่จะไปทำบ้านให้น้องอยู่กับพ่อควรถุงเงินนะครับ
ครับผม
ครับผมมาสองคนครับทางพี่ทางน้องครับเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับผมฝากด้วยนะครับผม ครับตอนนี้ก็มาถึงร้านเหล็กแล้วครับกำลัง ขนเหล็กใส่รถนะครับ น้องทองคูณจุพลพ่อควรก็ได้มาซื้อเหล็กครับวันนี้เพื่อจะไปทำโรงช้างให้น้องได้ พักกันแดดกันฝนนะครับผม ฝากติดตามน้องทองคูณตัวเล็กๆด้วยนะครับผมวันนี้ครับผม น้องก็ตัวเล็กอยู่นะครับ นี่ครับวันนี้ก็มาซื้อเหล็กอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับผม ตอนนี้พนักงานก็ได้มัดเหล็กอยู่นะครับผมพร้อมที่จะเอาไปขึ้นตาชั่งนะครับผม ก็ควรก็เดินทางมาแต่เช้านะครับวันนี้ครับ เกือบจะเที่ยงแล้วครับผมเนี่ย ยังไม่ได้ออกจากร้านเหล็กเลยครับเพราะว่าคนเยอะครับผมวันนี้ครับผม สวัสดีครับตอนนี้เหล็กก็มาถึงบ้านน้องช้างสีอทองคูณนะครับพ่อขวดก็กำลังเอาเหล็กลงอยู่นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามน้องตัวเล็กด้วยครับผมตอนนี้ก็ คะแนนสมทบทุนสร้างบ้านน้องก็ยังขาดอยู่นะ ไปซื้อเหล็กมาตั้งเสาไว้ก่อนครับพอ หาคะแนนเพิ่มอีกจะได้ ใส่หลังคานะครับเหล็กก็ไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่าครับ
ควรน้องน้ำเพชรก็มาช่วยด้วยบางที
น้ำเพชรก็มาช่วยครับ น้ำเพชรใช่ไหมครับผม
ครับน้ำเพชร
อ๋อน้ำเพชรขาเราะโอ้น้ำเพชรขาเราะก็มาช่วยด้วย มาช่วยแบกต้นเสา ให้กับน้องทองคูณนะครับ น้องทองคูณก็จะได้มีบ้านอยู่แล้วนะครับผม น้องทองคูณจะได้มีบ้านอยู่แล้วนะครับพ่อแม่แม่ FC นะครับผม
น้ำเพชรยังไม่
สวัสดีครับแล้วน้องสวัสดีครับก่อนแล้ว
อู้บาดมือเลยวะ
ให้บาดมือตรงไหนตัวนี้ ไหนน้ำเพชรอ่ะให้ไม่เห็นหน้าเลยน้ำเพชรโอ้นี่น้ำเพชรเนาะ
ครับ
ปานน้ำเพชรครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
น้ำเพชรก็ยังไม่มีบ้านครับ
ครับผมสมทบทุนเหมือนกันเนาะ
ครับ
ครับ ทองคูณสวัสดีครับก็ลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับแล้ว ไม่ทำเลย ไม่ทำเลยทองคูณ ไม่ใช่ดุกดิก เราก็ลงเรื่อยๆนะครับน้องทองคูณก็ได้ไปซื้อเหล็กมาแล้วนะครับผม สะสมคะแนนจากพ่อแม่แม่ FC นะครับ
นั่นแหละน้องว่าเหรอ
เดินไปดึงไปเป็นยัง
ลากมามา
โอ้ยมันสนักเนี่ย
อยากจังไร เอ้ย
เสาหน้าหกเลยนะครับผมต้นใหญ่มากครับผม
ยังเลย
ยกแห้งๆนะดิน้ำเพชรแหม น้ำเพชรเฮ็ดจะได้เฮ็ดแห้ง เมื่อยปานนั้นบ่น้ำเพชร คุณทองคูณเอาไปขึ้นเล่นแล้ว ทองคูณเอาไปขึ้นเล่นแล้วคุณ
ทองคูณอยาก
ทองคูณสิสร้างเองเลยตัวนี้ทองคูณ
ทองคูณจะขึ้นเสาแล้วครับตอนนี้ครับทองคูณเล่นเลยครับ
ทองคูณเล่นแล้วทองคูณ
เจ็บออกเรื่องไหมครับ
เล่นแล้วทองคูณ
ไปยกพุ่นหมา
ทองคูณ ทองคูณเอาไปนอนเล่นแล้วทองคูณ เดี๋ยวไปไกลช่างคนเนาะ โทษทองคูณไม่ได้หรอกนี่ต้องโทษดุกดิกนี่
เอาอีกแล้ว
ต้องโทษดุกดิกโทษทองคูณไม่ได้หรอกเพราะว่าดุกดิก เอาเหล็กไปให้ทองคูณเล่นเนาะทองคูณก็เล่นเลย
พอดีน้องทองคูณแกบอกรีบยกหน่อยครับจะได้มีร่มอยู่นะครับผม
เอาไว้หน่อยไว้หน่อย ทำงานแล้วอึดอัดเร็วหน่อยเร็ว
พูดไปขนาดนี้
เอา มันบ้าเลยทุกเนาะ โอ้เสื้อทีมเขียวเลยเนาะ
ลูกน้องเขา
ทีมงานทองคูณชุดเขียวเลย เอาแข็งแรงเลยพ่อฟาน นี่ฟานสำรองเขาครับผมฟานสำรองอยู่ข้างหลัง
ล่างบอกตัวนี้
หลังไม่ออกแล้วคนในสั้นไล่ จะได้สร้างบ้านให้น้อง เพื่อบังแดดบังฝนนะครับ น้องทองคูณยืนจ้องเลย น้องทองคูณยืนจ้องเลยโอ้เราจะได้บ้านแล้วน้องทองคูณบอกว่า
ดีใจครับเสานะครับน้องทองคุณก็ดีใจมากครับผม
เราจะได้บ้านแล้วนู่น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  นู่นน้องทองคูณ นู่นน้องทองคูณ
โอ้หยอกกันก่อนหยอกกันก่อน
นู่นนู่นทองคูณ
ฝากน้องตัวเล็กไว้ในอ้อมกอดน้ำแข็งด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ครับตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาแล้วนะครับผม เราก็ได้เสามาแล้วครับผม อีกประมาณหาเรื่องครับไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้ครับก็จะได้ทำโครงขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็วันนี้ก็ ซื้อเหล็กหมดทั้งหมด20,000 กว่าแล้วครับ20,000 กว่าแล้วครับคะแนนของเราครับผม ขอบคุณครับ แชร์ฝากติดตามกดกระดิ่งให้น้องทองคุณนะครับวันนี้ครับผมขอขอบคุณอย่างยิ่งครับ